แฟนบอลไทยได้เฮ ฟรีทีวีประกาศถ่ายทอดสดทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกฟีฟ่าเดย์ ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโนโพลกิ้งเตรียมนำทีมลุยศึกฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายน การแข่งขันดังกล่าวได้รับการรับรองจากฟีฟ่าให้เป็นการแข่งขันระดับฟีฟ่าเอแมตช์ ทัพช้างศึกจะได้เล่นเกมเยือนทั้งสองนัด โดยจะพบกับไต้หวัน สิบหก มิถุนาและพบกับฮ่องกง สิบเก้า มิถุนา แฟนบอลไทยได้เฮ ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เตรียมถ่ายทอดสดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ลงสนามทั้งสองแมตช์ ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะยิงสดนัดแรกทีมชาติไทยเยือนทีมชาติไต้หวัน สิบหก มิถุนายนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ส่วนนัดที่สอง ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดทีมชาติไทยเยือนฮ่องกง สิบเก้า มิถุนายนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย สะเทือนวงการฟุตบอลไทย บังยีดึงอดีตประธานพรีเมียร์ลีกอังกฤษยกระดับ ชูสามนโยบายชิงเก้าอี้บริหารบอลไทย กลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการลูกหนังไทย เมื่อนายบังยีวรวีมะกูดี อดีตนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่เตรียมลงชิงตำแหน่งเก้าอี้นายกสมาคมฟุตบอลไทย เสนอแผนยกระดับฟุตบอลไทยกลับสู่ความรุ่งเรือง เตรียมเชิญอดีตประธานพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ เซอร์เดวิดริชาร์ดเข้ามาร่วมช่วยยกระดับฟุตบอลไทยกลับสู่ยุครุ่งเรือง พร้อมยืนยันจะพาทีมชาติไทยไปลุยศึกฟุตบอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก โควต้าเอเชียถูกปรับเพิ่มขึ้นเป็น แปดจุดห้า ทีม มั่นใจไปได้แน่ ที่สำคัญ สโมสรในไทยลีกต้องได้รับเงินอุดหนุนทุกทีม ถ้าผมได้กลับมาบริหารสมาคมฟุตบอลอีกครั้ง เงินสนับสนุนให้กับทุกทีมในลีกต้องได้ตามที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้น บังยีเสนอนโยบายมาแบบนี้ แฟนๆช้างศึกว่าไง มาโน่เผยก่อนพาทีมบู๊ฟีฟ่าเดย์ชี้แคมป์นี้พิเศษกว่าครั้งอื่นๆ มาโน่โพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเผยความพร้อมก่อนมีคิวบู๊ฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายน และเหตุผลของการเลือกทีมอุ่นเครื่อง ชี้ชัดอยากให้เกิดความสมดุลเพราะมีคิวหนักฟีฟ่าเดย์ครั้งต่อไป ความเคลื่อนไหวเมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมา ณ โรงแรมโนโวเทล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่จำนวน ยี่สิบ คน เดินทางมารายงานตัวเพื่อเตรียมความพร้อม ก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรสองนัดตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ที่จะพบกับไต้หวันและฮ่องกงในวันที่ สิบเจ็ด และ สิบเก้า มิถุนายนนี้ ทั้งนี้ทั้งสามนักเตะได้แก่เอเลียสดอเลาะ ชนาธิปสงกสินและสุภโชคสารชาติจะตามมาสมทบในวันที่ สิบสาม มิถุนายน การรายงานตัวครั้งนี้มาโนโพกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยกล่าวว่า ที่ผ่านมาเรามีเก็บตัวฝึกซ้อมกันมาตลอด แต่แคมป์นี้จะมีพิเศษตรงที่ไทยลีกได้ปิดฤดูกาลแล้วทำให้เรามีนักเตะที่มีความฟิตไม่เท่ากัน บางคนยังได้เล่นกับสโมสร แต่บางคนก็ไม่มีเกมเลย นี่คือโจทย์ที่เราต้องทำ คือต้องทำให้นักเตะมีความฟิตความพร้อมเท่ากัน นี่คือสิ่งที่เราต้องเจอ เราเรียกอนันต์ยอดสังวาลมาติดทีมครั้งนี้ เพราะผมได้ติดตามผลงานของเขามาระยะเวลาหนึ่งแล้ว และคิดว่านี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเขาที่จะพิสูจน์ตัวเองในนามทีมชาติชุดใหญ่ เขาทำผลงานได้ดีในซีเกมรวมถึงในนามสโมสร ผมอยากเห็นเขาแสดงมันออกมาอีกครั้ง ในแคมป์นี้ผมเรียกนักเตะสี่คนจากชุดซีเกมไม่ว่าจะเป็น ชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว ธีรศักดิ์เผยพิมาย ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ รวมถึงอนันต์ยอดสังวาน พวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม หวังว่าเขาจะทำได้ดีอย่างต่อเนื่องกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ การอุ่นเครื่องกับทีมที่มีแรงกิ้งต่ำกว่าในครั้งนี้ เพราะต้องการให้เกิดสมดุลของทีม ไม่อยากให้มีเกมที่หนักตลอด จึงเลือกไต้หวันและฮ่องกงในฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนา เพราะเรายังมีเกมที่ยาก อย่างการเดินทางไปยุโรปในช่วงเดือนตุลาคมอีกด้วย หนองบัวประกาศแยกทางฉัตรชัย ปิดฉาก สาม ปี หนองบัวพิชยะประกาศแยกทางฉัตรชัยเจียกกลาง หลังหมดสัญญา หนองบัวพิชยะ เอฟ ซี โพสต์ขอบคุณฉัตรชัยเจียกกลาง กับความทุ่มเทให้กับทีมตลอด สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา สำหรับบิลลี่ ลงสนามให้กับพญาไก่ชนไปแล้วทั้งหมด หกสิบเจ็ด นัด ยิงไป สอง ประตู และเป็นหนึ่งในขุนพลชุดประวัติศาสตร์ คว้าแชมป์ทีสอง โดยการลงสนามในลีกฤดูกาลนั้นไป ยี่สิบสี่ นัด พาทีมขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรก สู้ชาวชี้แข่งเดินสายบางคนเล่นลีกได้สบาย ขอเพียงแค่โอกาสเท่านั้น สุชาวนุชนุ่มตำนานทีมชาติไทย โพสต์ยกย่องแข้งเดินสาย ชี้ชัดฝีเท้าดีพอที่จะเล่นฟุตบอลลีกได้สบาย ขอเพียงได้รับโอกาสแค่นั้นเอง หลังจากที่กระแสของฟุตบอลเดินสายกำลังมาแรง เรียกได้ว่ากำลังฟีเวอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงบอลลีกพักฤดูกาล ทำให้บอลเดินสายกลายเป็นได้รับความสนใจมากขึ้น หลังมีอดีตแข้งดังและทีมชาติ ตบเท้าเข้ามาเล่นรายการ สอคำมีเงินล้าน ซึ่งหลังจบรายการนี้ ตำนานของปราสาทสายฟ้าอย่างสุชาวนุชนุ่ม ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเดินสายเอาไว้ว่า จบไปแล้วสำหรับรายการสอคำมีเงินล้าน เป็นอีกปีหนึ่งที่สนุกมากๆ ขอบคุณทีมงานเจ๊เป้าแอนเจริญทรัพย์สมบูรณ์ เอ็กซ์ สจโกะที่ชวนไปเป็นภาระ ปีนี้จบที่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ขอบคุณน้องๆที่ช่วยกันเล่น สู้เต็มที่กันทุกคน ส่วนแชมป์เป็นของแตงโม เล่นแบบนี้เหมาะสมทุกประการ สู้กันด้วยเกมกีฬาต้องปรบมือให้ ส่วนดราม่าฝ่ายจัดไม่ขอพูดถึง ผิดก็แก้ไข เรียนรู้ก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น และเจอกันใหม่ปีหน้า สุดท้ายผมเห็นมีนักบอลเดินสายหลายคน เล่นลีกได้สบายๆ ขอเพียงได้รับโอกาสแค่นั้นเอง เล่นยังไงให้สนุก เล่นยังไงให้คนนับถือ เล่นยังไงให้คนรัก เทกุคว้าแข้งต่างชาติรายแรก ดีกรีแชมป์ อี เอ เอฟ เอฟ คัพสู่ทัพฉลามชล ฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี บรรลุข้อตกลงคว้าตัว อีชานดองเข้าสู่ทีมอย่างเป็นทางการ โดยอีชานดองดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้จะถูกนำเข้ามาเพื่อเสริมแกร่งในแดนกลาง มาโกโตะเทกุระโมริกุนซือชาวญี่ปุ่นเป็นคนเลือกนักเตะรายนี้เองกับมือ สำหรับอีชานดองมิดฟิลด์ตัวรับดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้ผ่านการคว้าแชมป์เคลีกสองมาแล้วสองสมัย เคยติดทีมชาติเกาหลีใต้ชุดแชมป์ อี เอ เอฟ เอฟ คัพหรือศึกชิงแชมป์เอเชียตะวันออกมาแล้ว แข้งเทพประกาศต่อสัญญามามูดเอดลุยศึกฤดูกาลหน้า ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดประกาศต่อสัญญามามูดเอดแนวรุกทีมชาติปาเลสไตน์เป็นที่เรียบร้อย หลังเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการยิงไป สิบเอ็ด ประตูรวมทุกถ้วย พาทีมจบรองแชมป์ไทยลีกและรองแชมป์เอฟเอคัพ รวมถึงพาสโมสรไปแข่ง เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร สำหรับมามูดเอดดาวเตะชาวสวีดิชปาเลสไตน์เข้ามาร่วมทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดก่อนเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ในโควต้าเอเชีย ลงสนามให้ทีมไปทั้งหมด สามสิบ นัด ซัดไป สิบเอ็ด ประตูรวมทุกรายการ และเป็นแกนหลักในเกมรุกของสโมสรตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา ผมมีความสุขและเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่เพื่อลงสนามให้กับสโมสรแห่งนี้ต่อไป ผมมีความสุขมากๆกับชีวิตที่นี่ เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่น่าทึ่งเช่นนี้ ฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่ยากจะลืมเลือน แต่เราจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้น จะเตรียมพร้อมให้มากขึ้นสำหรับฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึง ผมอยากขอบคุณสโมสรและทุกๆคนที่ช่วยผมพัฒนาในฐานะนักเตะ ผมหวังว่าจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สโมสรคว้าแชมป์ได้ในฤดูกาลหน้าและฤดูกาลต่อๆไป ชัดชัยสุดปลื้ม คัมแบ็กทีมชาติไทยในรอบหนึ่งปีครึ่ง ฉัตรชัยบุตรพรหมในด่านจอมเก๋าวัย สามสิบหก ฟิตปัง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภูมิใจคัมแบ็กติดทีมชาติในรอบหนึ่งปีครึ่ง หวังรักษาสภาพร่างกายไม่อยากซ้ำรอยบาดเจ็บหนักอีกแล้ว ขณะที่หัวใจพร้อมเต็มอัตราศึกไร้ปัญหา ถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ comeback กลับมามีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่อีกครั้งสำหรับฉัตรชัยบุตรพรหมผู้รักษาประตู บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่ได้ลงเฝ้าเสาให้กับทัพช้างศึก ผลสุดท้ายต้องย้อนกลับไปในศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ในเกมสิงคโปร์เกมรอบรองชนะเลิศนัดที่สองที่เสมอเวียดนาม ศูนย์ศูนย์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนได้รับบาดเจ็บหนักและไม่ได้รับใช้ชาติอีกเลย รู้สึกดีใจที่ช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะครบรสเลย ทั้งเหนื่อย ทั้งด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรด้วยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็จนทีมเขาส่งไปเล่นที่ประจวบ ช่วงเลกสองเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ประจวบเขาต้องการให้ไปช่วยเขาด้วย ก็เลยได้มีโอกาสไปเล่นที่ประจวบและสร้างผลงาน และติดทีมชาติในครั้งนี้ ผมก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ จริงๆผมดูทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ในช่วงที่บาดเจ็บ กลับมาก็ดูตลอด ผมติดตามอยู่ ส่วนสภาพความพร้อมตอนนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือไว้เปอร์เซ็นต์หนึ่งดีกว่า ยังต้องดูแลร่างกายตลอด เพราะอายุก็เริ่มมากขึ้น บวกกับที่เราเคยเจ็บมา ต้องดูแลเรื่องสภาพร่างกายไม่อยากเจ็บเหมือนครั้งที่แล้ว ส่วนใจพร้อมแน่นอนไม่มีปัญหา ฉัตรชัยบุตรพรหมลงเฝ้าเสาให้กับพีทีประจวบ เอฟ ซี ในฤดูกาลที่ผ่านมาไปทั้งหมด สิบสอง นัด มีส่วนสำคัญในการพาทัพต่อพิฆาตรอดตกชั้นได้สำเร็จ ก่อนจะ comeback สู่ต้นสังกัดที่แท้จริงอย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดอีกครั้ง เพื่อลุยศึกในซีซั่นหน้า